Nine one line up.
นั่งลงเลยนะ ข้างหน้านั่งลงครับ
อันดับที่หกได้แก่นักกีฬาหมายเลข หนึ่งสองหกรัชปัตย์อัมพลบอัญชลีพรบุตรจากระยอง อันดับที่ห้าได้แก่นักกีฬาหมายเลข สาม หนึ่ง ห้าธนนัทนาจำปา อภิสราคุ้มเครือจากศรีสะเกษอันดับที่สี่ได้แก่นักกีฬาหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง เมธาตี จากกรุงเทพมหานคร อันดับที่สามเหรียญทองแดงได้แก่นักกีฬาหมายเลข สาม หนึ่ง สี่ต้นจิตรากรนกแข อาทิตาสันติพัฒน์จากศรีสะเกษอันดับที่สองเหรียญเงินได้แก่นักกีฬาหมายเลข สามหนึ่งหกจากศรีสะเกษและชนะเลิศเหรียญทองได้แก่นักกีฬาหมายเลข สามศูนย์หนึ่ง น้องตะวันพยัคฆ์ตรี ธีรการร่างทองจากนครราชสีมา
และในพิธีอันทรงเกียรตินี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านดรประพัฒน์ดอกไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนพยุวิทยาให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลกับนักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านสุธีชินชัยผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศให้เกียรติมอบมาสคอตกับนักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านทนายวัน ทนายวันดีแซ่ซิงนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีสะเกษให้เกียรติมอบช่อดอกไม้กับนักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ